สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ก็เข้าสู่ ปี 2566 นะคะ ชาวราศี กรกฎนะคะฟ้าก็ใช้พลังไพ่ทำนายดวงความรักนะคะ ในเดือนมกราคม 256 นี้นะคะ คนโสดสถานะไม่ชัดเจน คนมีคู่มีครอบครัวนะคะ ก็สถานะไม่ชัดเจนนี้ก็เริ่มแต่เดือน 2 เดือน 3 4 5 เดือนจนถึงปีกันเลยทีเดียว ท่านตรงกับสถานะใดท่านก็รับชมรับฟังได้เลยนะคะ ทุกครั้งที่ฟ้าจะทำนายเนี่ยฟ้าจะรึกถึงครูบาอาจารย์ทุกครั้งขอบารมีท่านเนี่ยให้ผลการทำนายแต่ละหัวข้อแต่ละคำถามของชาวราศีกรกฎเนี่ยให้ออกมาได้ตรงนะคะ แล้วก็ใกล้เคียงนะคะกับคุณมากที่สุด นะคะ ก็พลังงานโดยรวมนะคะ ถ้าหากว่า ตรงกับท่านใด ท่านก็สามารถไปปรับใช้เป็นไกด์ไลน์ให้ได้นะคะ ก็รับชมรับฟังกันนะคะ ขอพลังงานความรัก ชาวโสดราศีกรกฎเดือนมกราคม 2566 ค่ะ ขอพลังงานความรักสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีกรกฎเดือน มกราคม 2566 ค่ะ ขอพลังงาน รวมความรักคนมีคู่มีครอบครัวชาวราศีกรกฎค่ะ เดือนมกราคม 2566 ขอพลังงานค่ะ ค่ะพลังงานชาวโสดราศีกรกฎนะคะ มาดูพลังงานกันนะคะว่าในเดือนมกราคม 256 เนี้ยมีท่านน่ะมีพลังงานในรูปแบบใดบ้าง แล้วก็จะเสน่ห์ดีฮอตปัมปุเย่อีกไหมจะมีลักษณะแบบใดเข้ามาอ้อยมาจีบกันนะคะ ก็มาดูกันเลยนะคะ คุณได้พลังงานนะคะ Five of Swords นะคะ คุณได้พลังงาน The Moon นะคะ คุณได้พลังงาน The High Priestess นะคะ บางท่านบางเกณฑ์ตามพลังงานนะคะ ชาวโสดเนาะเหมือนกับ พักกับความสัมพันธ์ที่คลุมเครือซ่อนเร้นนะคะ แล้วก็เหมือนไปรู้ว่าเขามีใครอีกคนนั่นเอง แล้วก็บางท่านเนี่ยก็ พักกับความสัมพันธ์ที่ ไม่ชัดเจนสักทีนะคะ แล้วก็บางท่านเนี่ยก็เหมือนกับว่าทัศนคติไปกันไม่ได้นะคะ มีอารมณ์ชาวโสดที่เหมือนกับว่า พักกับความสัมพันธ์มาพลังงานในรูปแบบนี้เลยก็มีด้วยนะคะ ชาวโสดบางท่านบางเกณฑ์ตามพลังงานก็ห้อยหัวกันเลยทีเดียว คุณได้พลังงาน The Hangman นะคะ ก็ฟ้าก็บอกเลยว่าเป็นพลังงานโดยรวมฟ้าก็จะอ่านแบบโดยรวมแล้วก็จะมีชาวโสดหลายรูปแบบอารมณ์พลังงานจริงไหมล่ะคะฟ้าก็บอกก่อนนะคะ ก็มีชาวโสดบางท่านเนี่ย นะคะ นอกจากมีพลังงานที่ฟ้ากลับมาข้างต้นแล้วเนี่ยนะก็มีชาวโสดบางท่านเนี่ยห้อยหัวกันเลยทีเดียวเนาะอยากจะได้ความรักที่ใช่ที่ตรงใจกับเขาบ้างที่ผ่านมาอาจจะบางท่านอาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้นะแบบ ไม่ใช่สักทีไปรู้เขามีใครคนแบบพูดง่ายว่าไม่สมหวังในความรักนั่นเองนะมีความรักความสัมพันธ์ก็ ต้องพักต้องอะไรอย่างเงี้ยก็คุณก็เลยแบบ มีอารมณ์พลังงานแบบแฮงแมนเนี่ยมัน รอคอยความรักอยากได้รักความรักที่ดีกับเขาบ้างในเดือนมกราคม 256 จะมีชาวโสด นะคะพลังงานคุณเนี่ยนะหลายท่านเนี่ยชาวโสดพลังงานจะคิดในรูปแบบนี้ว่าอยากจะได้รักดีๆกับเขาบ้างความรักดีเขาบ้างนั่นเองเพราะว่าคุณได้พลังงานนะคะคุณได้พลังงาน The Hierophant ด้วยนะคะก็คือเหมือนกับว่าไม่ว่าคุณจะเป็นศาสนาใดก็ตามแต่นะคะคุณชาวราศีกรกฎค่ะ คุณก็จะขอพรนะคะต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนั่นเองนะคะฟ้าพูดอีกครั้งว่าไม่ว่าคุณจะเป็นศาสนาใดก็ตามแต่คุณจะขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือว่า ขอให้ฉันเนี่ยเจอรักที่ใช่ ที่ดีกับเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีอารมณ์พลังงานในรูปแบบนี้เลยนะคะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะฟ้าพูดอีกครั้งนะคะถ้าตรงกับท่านใดท่านก็ลองฟังดูนะคะก็แหมนะก็ดูโดยรวมนะจ๊ะ ก็มาดูกันเลยนะคะว่าแล้วเป็นอย่างไรในเดือนนี้คุณจะเจอคนที่ใช่ที่ตรงใจไหม คุณได้พลังงาน The Star ท่านใดที่รอคอยความรักความสัมพันธ์อยากเจอคนที่รักที่ใช่ที่ตรงใจและอยากจะสมหวังในความรักบอกเลยไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงห้วงอารมณ์พลังงานชาวโสดในรูปแบบใดก็ตามแต่คุณได้ The Star คุณได้ Two of Cups เป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะคะคุณจะเจอคนที่ใช่ที่ตรงใจในช่วงห้วงเวลานี้อย่างแน่นอนในเดือนมกราคม 256 นี้แน่นอนแต่คุณต้องเปิดโอกาสให้กับตัวคุณเองด้วยนะคะเพราะว่าถ้าคุณไม่เปิดโอกาสก็อาจจะไม่ได้พันพบเนาะการเปิดโอกาสหมายความว่าการ โลกโซเชียลออนไลน์หรือ สังคมเดินทางในเรื่องของสายงานก็ดีหรือสิ่งใดก็ตามแต่จะทำให้เป็นการได้พบเจอคนที่อาจจะตรงใจที่ใช่นะคะมีเกณฑ์ตามนี้เลยที่ฟ้าอ่านมาตามนี้เลยนะคะในช่วงเดือนมกราคม 256 นี้นะคะมีโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์กันมากๆเลยสำหรับท่านที่เปิดโอกาสให้กับตัวคุณเองในเดือนมกราคม 256 นี้บอกเลยนะคะและสำหรับบางท่านนะคะที่ รอคอยความรักความสัมพันธ์ครั้งเก่าคุณก็มีโอกาสที่จะได้พบพานกับ ความรักครั้งเก่าได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งถ้าหากความรักครั้งเก่านะคะพูดง่ายก็คือเหมือนกับรักรีเทิร์นนะคะถ้าหากว่าเขารู้สึกนั้นดีต่อใจนะคะและคุณก็ยังรอคอยเขาอยู่อะไรเงี้ยก็คุณมีโอกาสที่จะได้กลับมาพบพูดคุยกันนะคะแล้วก็ มอบสิ่งดีๆแลกเปลี่ยนความคิดอะไรกันในช่วงเดือนมกราคม 256 นี้ด้วยอาจจะได้เริ่มต้นสิ่งดีๆนะคะก็ลองดูนะคะตามพลังงานไพ่นี้เลยฟ้าก็ทำนายเป็นไกด์ไลน์ให้นะคะก็ชาวโสดราศีกรกฎค่ะทุกพลังงานชาวโสดเลยนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงห้วงเวลาใดก็ตามแต่ในเดือนมกราคม 256 นี้คุณก็ดีมากๆพลังงาน energy เปิดเลยค่ะเปิดนะคะฟ้าเปิดไม่ใช่ฟ้าเนี้ยชะตาฟ้าเปิดพลังงานไพ่ดีมากๆคุณมีโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์เจอรักที่ใช่ที่ตรงใจอย่างแน่นอนขอให้คุณเปิดโอกาสให้กับตัวคุณเองขอให้ชาวโสดมีความสุขมากๆเจอคนที่ใช่ที่ตรงใจค่ะ ก็มาถึงกันแล้วนะคะมีทุกคลิปนะคะฟ้าก็ดึงเป็นไกด์ไลน์ให้สำหรับ ลักษณะบุคลิกนิสัยที่จะเข้ามาหาชาวโสดราศีกรกฎในเดือนมกราคม 256 นี้นะคะมีทุกคลิปนะคะฟ้าดึงให้จากไพ่ Love Tarot นะคะ ลักษณะนะคะ The Chariot ค่ะหรือเธอคนนั้นอาจจะทำงาน ข้าราชการนะคะต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษาก็ได้นะคะเนี่ยเดินทางเจอกันก็ได้ด้วยเช่นกันอายุต่างกันก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ คุณได้พลังงาน Page of Swords เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือถ้าอายุเท่ากันเนี่ยก็อาจจะอ่อนเยาว์กว่านะจะดูแบบ พูดตรงอารมณ์ร้อนนิดๆนะคะก็คนนี้ก็จะดูแบบเป็นคนชัดเจนด้วยนะคะคุณก็ดูว่าคุณชอบแบบนี้ไหมนะคะลักษณะแบบ Queen of Wands นะคะเขาหรือเธอคนนั้นก็จะชอบทำงานนะคะชอบเดินทางนะ เป็นคนที่ทำงานเก่งมีเสน่ห์มี sex appeal ต่อเพศตรงข้ามสูงแล้วก็ดึงดูดคุณด้วยเช่นกันนะคะก็ดูดีเก่งนะคะคนนี้ก็ดูนะคะคนเราก็ชอบไม่เหมือนกันใช่ไหมล่ะคะลักษณะรูปร่างสีผิวเพิ่มเติมฟ้าดึงมาให้จากไพ่ Taurus นะคะ ลักษณะแบบอวบค้ำนะคะอันนี้อวบค้ำแบบสันทัดนะคะถึงเตี้ยนิดหนึ่งนะคะ ลักษณะแบบอวบขาวสูงนะคะ อันนี้อวบขาวสันทัดถึงเตี้ยนะคะก็ดูเอานะคะก็เป็น guideline ให้ก็ถ้าตรงโดนใจก็นะอย่าไป take it serious นะคะ ขอให้ชาวโสด นะคะทุกพลังงานนะคะมีความสุขนะคะเจอคนที่ใช่นะคะ ค่ะสำหรับ สถานะไม่ชัดเจนชาวราศีกรกฎนะคะในช่วงเดือนมกราคม 256 นี้สำหรับท่านที่เพิ่งเริ่มต้นคบกันเดือน 2 เดือนนะมาดูกันว่าอารมณ์พลังงานความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ คุณได้พลังงาน The Lovers นะคะคุณได้พลังงาน The Towers นะคะอย่าเพิ่งตกใจนะคะคุณได้พลังงาน Six of Swords นะคะเป็นพลังงานที่คุณทั้งคู่เพิ่งเริ่มต้นคบกันก็ตามแต่นะคะแต่ว่าเหมือนมีพลังงานที่ว่า ในช่วงมกราคม 256 เนี้ยนะคะคุณจะตัดสินใจ จบ นะคะก็คือ The Lover เนี่ยจบกับพนักงานความรักความสัมพันธ์ขอโทษค่ะความรักความสัมพันธ์ นะคะที่มีอยู่ อาจจะเป็นคุณทั้งคู่ก็ได้นะคะที่แบบว่าเพิ่งเริ่มต้นทำความรู้จักกันในเดือนนี้เดือน2เดือนคุณก็จะกลับไปเคลียร์ นะคะ สิ่งที่คุณ มีความสัมพันธ์อยู่นั่นเองคือคุณอาจจะ คบไว้อยู่แล้วอย่างเงี้ยก็คือพูดง่ายอ่ะ รักต้องเลือกนะคะคือหมายความว่าถึงเพิ่งพลังงานเพิ่งเริ่มต้นคบกันเดือน2เดือนแต่คุณจะ เลือกกันและการทิ้งช้อยที่มีอยู่ ที่ก่อนที่คุณจะมาคบคุยกันในเดือนนี้เดือน2เดือนนี้คุณจะทิ้งช้อยนั้นเลยที่ทำให้คุณจะต้องมาเจอกับคนคนนี้ ในช่วงนี้นะคะเพราะพลังงานเหมือนกับว่าคุณต้องเลือกแล้วก็พูดคุยกันและคุณก็อยากไปต่อเรียนรู้ทำความเข้าใจกับคู่ของคุณเขาเธอคนนี้ ไปด้วยกันนะคะ ก็พลังงานเป็นในรูปแบบนี้เลยฟ้าอ่านในรูปแบบนี้เลยแล้วกันนะคะว่า คุณลองดูพลังงานอาจจะเป็นคุณทั้งคู่ที่ต้องไปตัดสินใจจบกับ คนที่คุณคบคุยอยู่ เพื่อไม่ให้เป็นการคบซ้อนอย่างเงี้ยแล้วคุณก็หรือคุณทั้งคู่ก็ได้ตัดสินใจที่จะจบกับความสัมพันธ์ที่มีอยู่นั่นเองนะคะก็คือรักต้องเลือกแล้วก็ คุณก็จะพูดคุยกันและคุณทั้งคู่ก็จะไปต่อกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ครั้งใหม่เนี้ยที่คุณเพิ่งเริ่มต้นเดือน2เดือนนี้ค่ะก็จะไปด้วยกันหลังจากที่จบเรื่องทั้งหมดแล้วก็จะเหมือน Six of Swords เลยค่ะ ปล่อยเรื่องอดีตไว้เป็นเบื้องหลังแล้วคุณก็จะเรียนรู้ทำความเข้าใจปรับ ไปด้วยกันเลยนะคะก็ฟ้าก็สรุปให้ตามพลังงานไพ่แบบนี้อ่านให้ในรูปแบบนี้เลยเป็นพลังงานโดยรวมนะคะฟ้าพูดอีกครั้งถ้าคู่ ท่านใดที่คบกันดีอยู่แล้วนะคะก็ขอให้ดีขึ้นไปเป็นพลังงานโดยรวมฟ้าก็บอกก่อนแต่ท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วพลังงานในรูปแบบนี้ก็ไม่ได้มีอะไรแย่เลยนะคะถ้าใกล้เคียงก็ลองดูว่าใช่ไหมก็ถูกค่ะถ้าสมมติว่าคนที่คุณมีความสัมพันธ์อยู่แล้วหรือ เขาหรือเธอคนนั้นมีใครคนก็ต้องจบไปก่อนเนอะเพื่อที่จะได้มาคบคุยกันกับเราถูกไหมล่ะคะก็เป็นพลังงานที่ลองไปดูว่าใครนะคะคุณหรือเขาอะไรเงี้ยหรือคุณทั้งคู่ก็ ลองสังเกตพลังงานก็ไม่ได้มีอะไรแย่เลยก็แค่จะต้อง ตัดจบกับปัญหาเดิมๆหลักต้องเลือกให้เรียบร้อยแล้วก็เดินหน้าความสัมพันธ์ไป อย่างเงี้ยค่ะนะคะก็จะมีเหตุการณ์ในเดือนมกราคม256อย่างที่ฟ้าบอกจะมีการแบบเหมือนพูดคุยกันรักต้องเลือกแล้วก็จบเรื่องนั้นพูดคุยกันก่อน แล้วก็มาคบกันแล้วก็ไปด้วยกัน นะคะ ก็ ทิศทางพลังงานนะคะคุณชาวราศีกรกฎค่ะในเดือนมกราคม2566นี้ฟ้าก็อยากให้คุณคิดตัดสินใจให้ดีนะคะถ้าคนนี้ที่เป็นปัจจุบันเนี้ยเขาใช่ดีต่อใจเขาจบแล้วทุกเรื่องราวทุกสิ่งอย่าง ก็ไปต่อเลยค่ะเพื่อที่ว่านะคะไปเรียนรู้ไปทำความเข้าใจ นะคะถ้าหากว่า นะคุณทั้งคู่ นะไปต่อด้วยกันได้สานสัมพันธ์ไปด้วยดีได้เนี่ยก็จะได้ขยับพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปอีกเลเวลนะคะก็ขอให้คุณ มีความสุขสมหวังในความรักนะคะ ค่ะสำหรับท่านที่คบกันนะคะ 3-4-5 เดือนแล้วนะคะชาวราศีกรกฎนะคะในเดือนมกราคม 256 นี้เป็นอย่างไรเรามาดูทิศทางพลังงานของคุณกันนะคะคุณได้พลัง Death นะคะอย่าเพิ่งตกใจนะคะคุณได้พลัง Ace of Wands นะคะคุณได้พลัง Seven of Wands นะคะ พลังงานนะคะก็คือ Death เนี่ยหมายความว่าที่ผ่านมาเนาะ 3-4-5 เดือนละท่านที่คบกันเนี่ยก็มีระยะเวลานิดนึงแล้วก็เหมือนได้เรียนรู้ทำความเข้าใจมาช่วงหนึ่งแล้วเนาะ ทั้งเรื่อง ไม่เข้าใจหรือสิ่งใดก็ตามแต่ก็ปรับจูนกันมาโดยตลอดนะคะถึงณวันนี้ถ้าท่านใดที่อารมณ์พลังงานใกล้เคียงแบบนี้แล้วเข้ามารับชมคลิปฟ้าในขณะนี้พอดีและเป็นเหตุการณ์แบบนี้ก็คือเดทคุณตัดจบสิ่งที่ไม่เข้าใจเป็นพลังงานทุกสิ่งอย่างที่ผ่านมาระหว่างที่คบกันมา 3-4-5 เดือนครึ่งทางเนี่ยนะ ก็ตัดจบทุกสิ่งอย่างไปนะคะแล้วก็ ในเดือนมกราคม 25 นี้คุณจะมี ไปเที่ยวนะคะไปมีความสุขด้วยกันนะคะเนี่ยมีความพยายามเรียนรู้ทำความเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะก็บางท่านบางเกณฑ์ตาบางพลังก็ นะต้องบอกก่อนว่าอาจจะ มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งทำให้แบบผูกจิตผูกใจ ในช่วงเดือนมกราคม 25 นี้จะ มีความสุขชื่นมื่นกันมากๆคือ ผูกพันกันมากขึ้นหลังจากที่เคลียร์ปัญหาต่างๆไปได้แล้วนะคะ ก็ดีค่ะก็ฟ้าสรุปให้เลยแล้วกันว่า ในเดือนมกราคม 256 นี้นะคะสิ่งที่ผ่านมาจะถูกตัดจบทิ้งไปในเดือนมกราคม 256 นี้คุณจะมีความสุขชื่นมื่นมากๆผูกพันกันมากขึ้นมากขึ้นนะคะมีความพยายามเรียนรู้ใจใส่ซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีและทั้งคู่ถูกจริตถูกใจกันมากนั่นเองนะคะก็จะดำเนินไปด้วยดีโดยที่ไม่ติดขัดปัญหาใดๆในช่วงนี้เลยนะคะ ก็เป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะคะคนเรานะคะคุณ ก็ถ้ามีบุญวาสนาต่อกันก็ทำดีต่อกันไว้เนาะจะได้ขยับพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปอีกเลเวลนะคะก็ถ้าหมดบุญวาสนาก็อีกเรื่องถ้าเป็นคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันนะคะก็ขอให้คุณมีความสุขนะคะในเดือนนี้นะคะมีความสุขสมหวังในความรักค่ะ สำหรับท่านที่คบกันนะคะสถานะไม่ชัดเจนเนาะ 6-7 เดือนจะปีแล้วนะคะชาวราศีกรกฎนะในเดือนมกราคม 256 มาดูทิศทางพลังงานของคุณกันนะคะคุณได้พลังงาน Ten of Cups นะคะคุณได้พลังงาน Three of Wands นะคะคุณได้พลังงาน The Empress นะคะเป็นพลังงานที่ ดีมากๆเลยนะคะต้องบอกก่อนบางท่านบางเกณฑ์ตาบางพลังงานเหมือนมีการรอคอยนะคะมาพบพูดคุยกันอาจจะเป็นไปได้ว่าไกลกันด้วยเรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องอะไรอย่างนี้ก็ตามแต่หรือบางท่านเนี่ยอาจจะ อยู่ไกลกันต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเลยก็ได้ก็มีนะคะก็รอคอยที่จะมาพบพูดคุยกันและถึงกระนั้นเนี่ยพลังงานเด่นมากๆนะคะสำหรับท่านที่ สถานะไม่ชัดเจนนะคะที่คบกัน 6-7 เดือนจะปีแล้วแล้วยังไม่ได้พูดคุยเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่จะไปต่อในเรื่องของการแบบจริงจังเปิดเผยนะคะบอกเลยว่าในเดือนมกราคม 2566 นี้คุณมีโอกาสที่จะจริงจังเปิดเผยชัดเจนเป็นแฟนกันบางท่านเนี่ยอาจจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเลยก็มี เรามาดูพลังงานคู่ของคุณเขาเธอคนนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะที่มีต่อคุณนะคะเขาได้พลังงาน The Hermit นะคะเขาได้พลังงาน The World นะคะเขาได้พลังงาน The Emperor นะคะ ค่ะก็ เนี่ยอารมณ์พลังงานเขานะเขาก็ส่องคุณนะคะเขาก็ผูกจิตผูกใจกับคุณมากเลยนะคะก็อยากจริงจังอยากใช้ชีวิตคู่อยู่กับคุณใจตรงกันเลยทั้งคู่เลยนะคะถึงแม้บางครั้งเขาจะดูแบบ นะไม่ค่อยหวานไม่ค่อยโรแมนติกเท่าที่ควรนะคะแต่คู่ของคุณเขาเธอนั้นก็ค่อนข้างมั่นคงมากแล้วก็แอบส่องคุณด้วยนะคะส่อง คุณโซเชียลคุณไม่ว่าคุณจะ on โซเชียลใดก็ตามแต่เขาก็จะแอบส่องดูว่าเป็นอย่างไรแสดงว่าพลังงานนี้นะต้องมีความไกลกันแน่นอนนะคะแบบว่าถึงไม่ได้ไกลกันมากก็อาจจะ ต้องอยู่แบบคนละที่คนละทางต้องมีงานมีเรื่องเรียนต้องให้ไกลกันเงี้ยถึงจะได้มีการส่องและบางครั้งเนี่ยก็แชทเชิดวิดีโอคอลออนไลน์กันด้วยสัดส่วนใหญ่นะคะก็เป็นได้สูงมากบางท่านก็มีเกณฑ์เหมือนกับเป็นคู่ต่างชาติด้วยนะคะ เนี่ย ก็เขาก็อยากจะจริงจังชัดเจนนะคะเป็นแฟนกับคุณเหมือนกันในเดือนมกราคม25นี้คุณทั้งคู่มีโอกาสตกลงชัดเจนเป็นแฟนกันมากๆสูงมากๆเลยนะคะฟ้าให้ไปเลย 80% นะคะหลายคู่หลายท่านที่คบหากันมีโอกาสที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันด้วยเป็นแฟนจริงจังเปิดเผยบอกเลยเป็นพลังงานที่ดีมากๆเลย ว้าวมากๆเลยค่ะพลังงานดีๆอย่างนี้ขอให้เกิดขึ้นกับคุณนะคะชาวราศีกรกฎทุกท่านค่ะก็เป็นคู่กันแล้วไม่แคล้วกันถ้ามีบุญวาสนาต่อกันก็ทำดีต่อกันไว้นะคะถ้าหมดบุญวาสนาก็อีกเรื่องไม่ว่าใกล้หรือไกลถ้าใช่ก็ไปต่อขอให้มีความสุข มากๆเลยค่ะ ค่ะมาดูพลังงานคนมีคู่มีครอบครัวชาวราศีกรกฎนะคะในช่วงเดือนมกราคม 256 นี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็ฝากก็พูดทุกคลิปนะคะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะหากว่าคู่ครอบครัวท่านใดที่มีความสุขดีอยู่แล้วขอให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะเรามาดูพลังงานกันเลยนะคะคุณได้พลังงาน Three of Pentacles นะคะคุณได้พลังงาน The Magician นะคะคุณได้พลังงาน The Star นะคะคุณได้พลังงาน Queen of Pentacles นะคะคุณได้พลังงาน Nine of Wands เป็นพลังงานที่ต้องบอกก่อนว่ามีบางท่านบางเกณฑ์ตาบางพลังงานบางคู่นะ เหมือนกับว่าบางครั้งเนี่ย อาจจะมีอารมณ์ที่แบบเหมือนเบื่อนะเหมือนแบบมีคู่มีครอบครัวอะไรเนี่ยก็แบบบางครั้งก็อาจจะเหมือนไม่ค่อยได้รับความเอาใจใส่เท่าที่ควรคุณก็จะมีอารมณ์คิดแบบนี้แต่นั่นมันเป็นสิ่งที่ผ่านมานะคะพลังงานไพ่บอกว่าในช่วงเดือนมกราคม 256 นี้นะคะ คุณกับคู่ของคุณในคู่ในครอบครัวนะคะ จะมีการพูดคุยเกี่ยวกับการวางแผน การดำเนินชีวิตไม่ว่าจะเป็นด้วยเรื่องสิ่งใดก็ตามแต่นะคะ มีความเข้าใจ เคลียร์ว่าสิ่งใดที่ ไม่ใช่หรืออะไรที่ทำให้ไม่พึงใจต่อกันเนี้ยก็จะมีการพูดคุยหันหน้าพูดคุยนะเจรจา นะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเหมือน The Magician เนี่ยดวงฟ้าเปิดนะคะ สิ่งที่ทำให้รู้สึกเบื่อเบื่ออะไรเงี้ยเป็นอารมณ์นั้นน่ะก็จะหายไปในที่สุดในเดือนมกราคม 25 นี้เลยไม่ว่าคุณจะเป็นปัญหาสิ่งใดก็ตามแต่นอยเนยอะไรในคู่ในครอบครัวเงี้ย ก็อาจจะเป็นคู่ของคุณก็ได้ที่นอยหรือตัวคุณก็ได้ลองสังเกตพลังงานเพราะเป็นพลังงานที่ไวเวอร์ซ่ากลับกันได้นะคะ ก็ไม่ว่าอารมณ์พลังงานใดก็ตามแต่ฟ้าพูดอีกครั้ง คุณจะได้รับการเคลียร์ทุกสิ่งอย่างได้รับการพูดคุยนะคะ ถึงปัญหาต่างๆ แล้วก็จะมีการวางแผนไปเที่ยวไปใช้ชีวิตคู่ในครอบครัวให้เพิ่มความหวานให้แก่กัน นะคะ ก็ในเดือนมกราคม 25นี้ก็ ดีค่ะนะคะ ก็จะเคลียร์ก่อนที่จะมีความสุขนั่นเอง สุดท้ายท้ายสุดก็จะอบอุ่นละมุนยิ่งกว่าที่ผ่านๆมาเลยนะคะ คุณชาวราศีกรกฎคะ ในเดือนมกราคม 2566 นี้นะคะ ทุกอย่างจะคลี่คลายไปในที่สุดในความทุกข์ใจในความเบื่อหน่ายไม่ว่าจะเป็นคู่ของคุณหรือตัวคุณเองนะคะ ก็ฝากสรุปให้ตามนี้เลยจะมีความสุขมากๆเลยนะคะ พลังงานในรูปแบบนี้ดีขนาดนี้ขอให้เกิดขึ้นกับคุณชาวราศีกรกฎนะคะ คนเราถ้ามีคู่ชีวิตครอบครัวที่ดีแล้วก็อยากให้รักษาไว้นะคะ พลังงานชีวิตครอบครัวดีพลังงานความรักดีเราก็จะดีไปด้วยกันทั้งคู่ทั้งครอบครัว แต่ถ้าพลังงานความรักอึมครึมแล้ว ถ้ามีปัญหาอื่นหนักเข้ามาเราจะหาหนทางอื่นแก้ไขไม่ออกจริงไหมล่ะคะ ก็ ขอให้มีความสุขตลอดทั้งเดือนมกราคม 256 นี้เลยนะคะ ค่ะก็ครบแล้วนะคะ คนโสดสถานะไม่ชัดเจนคนมีคู่มีครอบครัวนะคะ ก็ ท่านใดที่ต้องปรับสมดุลอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ก็ปรับสักนิดหนึ่งนะคะ การปรับสมดุลถึงแม้ว่าทำยากแต่ฟ้าก็อยากให้ท่านได้ลองทำดูนะคะ ดีจริงๆนะคะ ซึ่งฟ้าก็ ชอบในสิ่งนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ได้ศึกษาในช่อง YouTube ต่างๆ จากท่านวิทยากรต่างๆเก่งๆเนาะที่ถูกจริตกับตัวเรานั่นเองก็เป็นเรื่องที่ดี ก็พลังงานดีภายในดีใช่ไหมคะ ก็ภายนอกดีทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดึงดูดกฎแรงดึงดูดนะคะ ก็จะดึงดูดสิ่งดีเข้ามาทั้งการงานการเงินความรักดีกัลยาณมิตรดีทุกอย่างเป็นเรื่องที่ดี นะคะ ก็ฟ้าก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่องฟ้ามาโดยตลอด และสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ฟ้าก็ขอขอบพระคุณมากๆเลย ช่วงนี้สถานการณ์โควิด อยู่เลยเนาะก็ฝากดูแลนะคะ รักษาสุขภาพทั้งกายและใจนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่นะคะ ปีนี้ปีมกราคม 256 แล้วขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังทุกๆเรื่องเลยนะคะ ฟ้าก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ